계속 운전만 해.
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN ใครมีเคนมีเคนจ้าเหมือนเดิมนะจ้า วันนี้เรากลับมาทำ reaction อีกแล้ว ซึ่งก็เป็นการ reaction รายการที่บอกเลยว่ามาแรงแน่ๆ ซึ่งขอเจิมไว้เลยว่ามาแรงแน่ๆปีนี้กับการ reaction รายการ Queendom จ้า ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นรอบแรกในการแข่งขันก็คือรอบเพลงฮิตเนาะก็มันเป็นการเอาเพลงฮิตของแต่ละวงเนี่ยมาโชว์ performance เพื่อให้คนได้รู้จักเป็นการเปิดตัวเป็นการเอาเพลงแบบดังๆของตัวเองเนี่ยมาเปิดตัวเพื่อเรียกกระแสคนดูให้กลับมาดูตัวเองในการโชว์ครั้งนี้อะไรแบบนี้ ซึ่งวันนี้ก็ Queendom ได้ on EP แรกมา ซึ่งใน EP แรกเนี่ย Mnet ก็ได้ on มาเป็น 2 ศิลปินก่อนก็จะมี BBG กับคุณแม่ Hyolyn นะคะ คุณแม่ Hyolyn เนี่ยเอาเพลง Touch My Body มา ส่วน BBG เนี่ยเอาเพลง Time for the Moon Night กับเพลง Rough มา ก็บอกก่อนว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดูรายการเลย แล้วก็จะเป็นแบบนี้ในทุกๆ EP เนาะ ก็คือการ reaction นี้จะเป็นการ reaction แบบหน้างานเลยว่าโชว์สุดท้ายแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นยังไง เพราะว่ายังไงก็การที่ไปดูเบื้องหลังมาก่อน หรืออะไรแบบนี้ก็อาจจะได้เข้าใจ story มากขึ้น แต่สำหรับเราเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย stage สุดท้ายที่ออกมาสู่สายตามวลชนเนี่ยมันคือทุกอย่างที่เขาจะสื่อให้เราดู เข้าใจนะ ก็นั่นแหละให้เข้าใจกันไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็บอกอีกอย่างว่าเดี๋ยวเราจะมีคลิปแบบจัดอันดับแยกอีกหนึ่งคลิปก็คือจะอันดับโชว์ performance ต่างๆ แล้วก็มาวิเคราะห์ว่าทำไมถึงให้ลำดับนี้ลำดับนี้ลำดับนี้ เดี๋ยวจะมีดราม่าอีก ฉันก็จะโดนแบบโดนว่าอีกก็อย่าขำอย่าอินเกิน เข้าใจไหม บอกแล้วอย่าอินเกิน เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่โชว์แรกกันก่อนดีกว่ากับของ BBG ซึ่งก็ครั้งนี้เอาเพลง Time for the Moon Night กับเพลง Rough มาเนาะเดี๋ยวเราไปดูโชว์แรกของ BBG กับเพลง Time for the Moon Night แล้วก็เพลง Rough กันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วก็ไป reaction กันเลยจ้า let's go ก็จบไปแล้วกับการ reaction เนาะก็ถือว่าว้าวมากกับการที่เอา mood ดนตรี 2 เพลงเนี่ยมารวมกันกลายเป็นแบบ story เดียวกันได้ เพราะว่าเอาจริงๆ 2 เพลงนี้ก็เป็นอีก 2 เพลงที่เศร้ามาก แล้วก็เป็น mood ที่แบบเรารู้สึกว่าเกาหลีก็จะชอบแนวนี้ด้วย เพราะว่า 2 เพลงนี้คือมาตรฐานสูงเป็นอีก 2 เพลงที่มาตรฐานสูงมากของ GFriend เนาะคือกระแสตอบรับดีใช่ประมาณนั้น ซึ่งในโชว์เนี่ยเอาจริงๆ คือไม่มีการใช้ prop อะไรมากมายเลย เป็นการเน้น performance ส่วนมาก แล้วก็ใช้วงออเคสตราข้างหลังให้มันดู ไม่รู้ออเคสตราหรือเปล่าเป็นวงดนตรีข้างหลังอ่ะใช่ทำให้มันดูแบบ ดนตรีมันดูขลังเข้าไปอีกนึกออกปะเพราะว่าด้วย mood เพลงที่มันขลังซึ่งตอนแรกเราพูดไว้ต้นคลิปว่าเรารู้สึกเหมือนดนตรีมีความออเคสตราเลยซึ่งก็มาเป็นออเคสตราจริงๆแล้วก็มาในธีมชุดขาวแล้วก็ backdrop สีดำเนี่ยก็คือเราค่อนข้างรู้สึกว่า story มีความตีไปในทางแบบดวงจันทร์ดวงดาวที่มันเป็น story ของเพลงแล้วก็เป็น story ของวงประมาณหนึ่งด้วยเนาะก็เอาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าในเพลงของ GFriend อ่ะคือเนื้อเสียงของยูจูอ่ะมันกลายเป็นเอกลักษณ์ของเพลงมากๆในช่วงแรกๆเนาะพอมาช่วงหลังเนี่ยกลายเป็นอึนฮาที่แบบรู้สึกว่าเสียงกลายเป็นเอกลักษณ์ของ GFriend ไปอีกหนึ่งคนซึ่งพอเอาสองเพลงนี้มารวมกันมันก็ทำให้คิดถึง GFriend อยู่แล้วเนาะคิดถึงมากจริงๆกับการแบบที่แบบ GFriend ไม่ได้อยู่มาจนถึงปัจจุบันเนาะแต่ว่า member ก็ยังมีความแบบติดต่อกันก็คือมีความสัมพันธ์อันดีกันอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็ดีใจที่แบบเอาเพลง GFriend กลับมาเหมือนเป็นการทำให้ได้เห็นโชว์ของ GFriend ที่เป็นในอีก mood หนึ่งเป็น unit อะไรแบบนี้ซึ่งเอาจริงอะเราอะค่อนข้างรู้สึกว่าเพลงอะค่อนข้างบอก story ชัดว่าอาจจะสื่อถึงอะไรอย่างเช่นเหมือนช่วง Time for the Moon Night เนี่ยก็คือมันจะพูดถึงแบบความรักที่มีคนนึงแต่ก็ส่งไปไม่ถึงเขาอะไรแบบนี้แต่พอพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยก็จะได้เห็นความรักมากขึ้นมันก็จะมี part หนึ่งที่ยืนเป็นวงกลมเหมือนเป็นพระจันทร์เต็มดวงใช่ก็ได้เห็นสิ่งที่ GFriend ได้มอบให้แฟนคลับอันนี้พูดถึงในมุมของ GFriend กับแฟนคลับเนาะอันนี้อาจจะพูดถึงช่วงที่ยุบวงไปแบบว่านั่นแหละความรู้สึกที่มีเนี่ยช่วงที่ยุบวงนั้นก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้ออกมาสื่อให้แฟนคลับได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยมาได้พูดในตอนเพลงรับก็คือแบบเหมือนบอกเป็นในประมาณว่าสุดท้ายเนี่ยความหวังที่ยังรออยู่เนี่ยก็คือได้มาบอกแล้วในครั้งนี้กับการได้กลับมาทำ stage แล้วก็ได้มาเป็น BBG ให้กับแฟนคลับได้รับชมกันต่อไปได้ดูผลงานติดตามผลงานต่อไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นในส่วนของ story ที่เราคิดว่ามันน่าจะเชื่อมกันใน2เพลงนี้แต่ว่านั่นแหละยังแอบรู้สึกว่าโชว์อาจจะยัง มันดีในเรื่องของการ mood เพลงเนาะในเรื่องของการ mix เพลง2เพลงมารวมกันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าโอเค2เพลงนี้มา mix กันฟังเพลินๆได้แล้วก็ดูไม่ขัดหูไม่ขัดอะไรแต่ว่าถ้าที่ใน stage แบบ Queendom ก็อาจจะยังเป็น stage ที่เหมือนอาจจะยังธรรมดาอยู่แต่ว่ามัน impact ทางด้านจิตใจมากกว่า เรารู้สึกแบบนั้นนะแล้วก็อาจจะหลายๆส่วนเราเคยเห็นเป็นใน mood ของ GFriend ที่เคยโชว์มาแล้วแต่ว่าอันที่เป็นโชว์เพลงเปิดไงแกก็อาจจะตั้งใจ keep character keep mood ของเพลงให้มันเป็น mood ประมาณนี้ก็ได้ก็อันนี้ก็ต้องไปรอติดตามใน stage ต่อไปนะจ๊ะส่วนการจัดอันดับเนี่ยก็ไปรออีกแยกอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันตอนที่ปล่อยครบทุกวงว่าเราจะลำดับให้ยังไงก็แล้วกันนะคะส่วนอันนี้ไป research มาแล้วว่า เลข 01162029เนี่ยคืออะไรก็คือ วันเดบิวต์ของ GFriend คือ 0116 ใช่ 16 กุมภาพันธ์ ส่วนวันเดบิวต์ของ BBG ก็คือ 0209 ก็คือ 9 กุมภาใช่ก็สื่อถึง วันเดบิวต์ของสาวๆ นั่นเองนะจ๊ะแต่ถ้าถามว่าออร่าคือจับมากชอบความทำ stage ให้มันดูฟุ้งๆมากเลยเหมือนอยู่บนสวรรค์อยู่บนท้องฟ้าเป็นดวงจันทร์ที่ลอยบนท้องฟ้าเหมือนเรามองดวงจันทร์อะไรแบบนี้มันก็จะมีความเป็น ออร่าออกมาอะไรแบบนี้ให้ความรู้สึกแบบนั้นเนาะไปกันที่ stage ต่อไปเลยก็คือของคุณแม่ Hyolyn กับการเอาเพลง Touch My Body มา ซึ่งตอนแรกแอบหวังว่าเอ้ยแม่จ๊ะถ้าเอาเพลงเก่ามาเนี่ยเราอยากให้เอาเพลง Alone มาอะไรแบบนี้ ความแบบมีคลาสชั้นสูงอะไรแบบนี้มาใช่แต่ว่าเอา Touch My Body มาก็โอเค เพราะว่าเป็นอีกเพลง peak หนึ่งของ Sistar เลย เป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเราอวยตลอดตั้งแต่ตอนที่ทำไม่ดีไว้หรอว่าเพลง Touch My Body คือเพลงที่เกิดมาเพื่อ Sistar จริงๆ ใช่ แล้วก็ตอนแรกแอบคิดอีกว่านางจะเอาเพลง One Way Love มาเพราะเป็นอีกเพลงโซโล่ที่นางดังมาก แก Hyolyn ดังมากนะ เมื่อก่อนเป็นโซโล่ที่ดังแบบดังด้วยตัวนางเองจริง ๆ ฉันต้าได้เพราะตัวฉันเองจริง ๆ เดี๋ยวไปดู stage Touch My Body แอบเห็นว่าใส่ชุดเขียวมา ตอนแรกนึกว่าแบบ Welcome to Paradise อะไรแบบนี้ เดี๋ยวเราไป react ของคุณแม่ Hyolyn กันดีกว่าว่า stage จะเป็นยังไง คุณแม่จะควักงบออกมา จะกินเข้าเนื้อตัวเองไปเยอะไหม ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกับ stage เพลงนี้กันเลยไปกับการ reaction Touch My Body ของคุณแม่ Hyolyn จ้าไปนะ
มันอิ่มความสุขจนล้นออกปากอยู่แล้ว นอนตะแคงยังไม่ได้เลย มันจะไหลออกทางหู
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยแก คือมันดีมาก คนเดียวอ่ะ มันดีมาก มันดีแบบดีมากอ่ะ ไม่หลุดธีมด้วยนะ ความแบบยัง keep character ความเป็น ของนางอยู่ แล้วก็มีความใส่เพลงใส่กิมมิคต่างๆ มาเห็นไหมตอนที่เราแรกพูดตอนแรกว่าเหมือนเพลง Paradise เลย สรุปก็ Welcome to Paradise ก็เหมือนพาไปสวรรค์จริงๆ ขออวยก่อนก็แล้วกันว่า ดีมาก stage คือลงทุนมากแล้วชอบความที่backup เนี่ยได้ใส่กางเกงแบบนั้นคนละสีกันด้วยนะ ความแบบใส่ใจแล้วก็ มันดูมีความเป็น ชาวเผ่าชาวป่าต่างๆ แล้วก็คุณแม่ queen นั่งอยู่ เขาเรียกว่าเขียวเหนียวซับแก เหนียวซับจริงรอบนี้ ดีมากอ่ะ ฉันชอบมากเลยนี่ มันอิ่มใจมากเพราะว่า Hyolyn อ่ะถึงแม้ช่วงตอนที่อยู่กับวงอ่ะจะ mass มากจะเป็นแบบตัวแม่คนรู้จักเยอะใช่ไหมแต่ว่าพอหลังจากมาทำเดี่ยวเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่โดน underrate มากอีกคนนึง เพราะว่าหลังจากดอลลี่เป็นกระแสมากก็ CC ก็ถือว่ากระแสดี แต่หลังจากนั้นแม่ก็แบบค่อนข้างเงียบหายในวงการเพลงเนาะก็ไม่ค่อยแบบอยู่ในพื้นที่สื่อเท่าไหร่ แล้วก็คนก็ไม่ค่อยแบบเห็นแม่แล้วอะไรแบบนี้จนกลับมาเหมือนเป็นความเก็บกดที่แบบว่า ได้กลับมาทำ stage จริง ๆ แล้วนี่คือสิ่งที่นางอยากทำมันเหมือนคอนเสิร์ตนางจริงๆนะเหมือนคอนเสิร์ตนางเลยเราชอบความเดินไปหยิบขวดไวน์แล้วไวน์มันเป็น กากเพชรอะแกเข้ากับ mood มากเหมือนนางก็ตั้งใจให้มันเป็น สีแววแวววาวใน ทุ่งในสวนใน ป่าต่างๆอะไรแบบนี้ แต่เราแอบเป็นห่วงเสียงนาง เพราะว่ารู้สึกว่าไม่รู้เป็นเพราะไมค์หรือเป็นเพราะเสียงนางแอบไม่แน่นเหมือนเมื่อก่อน แต่เข้าใจว่าใช้เสียงเยอะมาก แล้วร้องสดด้วยนะ เราอยากให้ save เสียงมากเลยเพราะว่าในรอบต่อๆไปแอบเป็นห่วงอ่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องหุ่นนางด้วย คือตอนนี้แม่ firm มากแบบ firm แบบกระชับทุกสัดส่วนใช่ไหม แต่ถ้าตัดไปช่วงตอน Touch My Body อ่ะ อันนั้นก็คือหุ่นแบบโบ๊ะหันหลังทีคือโบ๊ะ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 แบบนี้เลย คือมันต้าชมากจริงๆ แล้วก็ inner อะไรเนี่ยมันคือความเจนเวทีเนาะแกเนาะ คือดึงดูดสายตาเราตลอดทำให้เราแบบ ไม่ได้มอง backup ข้างๆเลย มองแค่นางคนเดียวจริงๆ คือเหมือนนางร้องไปด้วยแล้วในหัวนางคิดว่ามองกู มองกู มองมองมองกู อะไรแบบนี้ เป็น stage ที่รู้สึกว่ามีความพอดีอยู่ทั้งเรื่องการเอา prop มาที่ มันไม่เยอะเกินไป แบบมีกิมมิคเน้นจุดขายแต่ละ part ไปเลย อย่างเช่น part dance break ที่มันมีเสียงเครื่องเป่าใช่ไหมก็พาผู้ชายเครื่องเป่ามาเลย มาเป่าแค่ 6 คน แล้วก็โชว์นาง perform มาอยู่ตรงกลาง ก็เลิศ แล้วก็ part ที่เป็นวายอีก ก็เลิศอีก part เปิดที่มีความเป็นย่านั่นอีกทำให้เรารู้สึกว่าสามารถ balance เรื่องการใช้ prop แล้วก็เรื่องการโชว์ performance ได้อย่างดีด้วยก็แบบเป็น perform ที่น่าสนใจแล้วก็ ติดใจอีกหนึ่งโชว์จริงๆแหมพอกับผู้ชายแล้วก็เต้นแรงเลยนะ เห็นปะอีกอย่างก็คือ backup ใส่ส้นสูงทุกคน โคตร SISTAR โคตรเป็นนางจริงๆนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด นี่ part สุดท้ายใช้ paper shoot ด้วย คือมันดูใส่ใจมากเลยนะแกใช้แดงเขียวเหลือง โคตรคุมธีมอ่ะนั่นแหละก็ถือว่า เป็น stage ที่น่าจดจำอีกหนึ่ง stage เลยของรายการ Queendom จริงๆ เป็นการ opening ที่ทำให้เห็นชัดจริงๆ เห็นเป็นตัวนางชัด เห็นเป็นสิ่งที่นางผ่านมาต่างๆ ชัดมากจริงๆ ก็มาสัมผัสตัวฉันดิเลือกสิว่าจะชอบฉันตรงไหน ชอบเสียงฉัน ชอบแรปฉัน ชอบ perform ฉัน ชอบหน้าฉัน ชอบรองเท้าฉัน ชอบผมฉัน เลือก ให้จริงๆนะจ๊ะก็จบไปแล้วการ reaction Queendom ทั้งสองทีมทั้ง VIVIZ แล้วก็คุณแม่ Hyolyn ก็ ถือว่าประทับใจมาก ถือว่าโชว์ความเป็นตัวเองออกมาได้ทั้งสองวงเลยใน part แรกจริงๆ แต่ว่า นั่นแหละก็ฝากรอติดตามการจัดอันดับด้วย แล้วก็จะพยายามวิเคราะห์มาให้ ดีที่สุดว่าจุดไหนจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันต้ามันจับใจจูจริงๆ ก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็นั่นแหละใครที่เป็นแฟนคลับวงสองคนของวงนี้ ที่จริงมันน่าจะปล่อยมา3วงเนาะ EP หน้า4วงอีกก็อาจจะไม่ได้เห็นอะไร มันไปยัดกันอยู่ที่ตรงนู้น airtime ก็อาจจะไม่เท่ากันอีก ปวดหัว เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะจ๊ะ แล้วก็นั่นแหละใครเป็นแฟนคลับสองวงนี้ก็คอมเมนต์มาคุยกันว่าชอบโชว์ของใครบ้าง แบบเป็นยังไงบ้างในโชว์ในรอบแรก ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ เราก็จะไปตอบ คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย เพื่อจะได้เห็นคอนเทนต์ Queendom ใน EP ต่อไปอีกเนาะ ก็นั่นแหละ กดไลค์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบายจ้า แต่เรานั่นเหมือนอารมณ์สวิงอะมันสวิงเป็นแบบเศร้าอีเหี้ยเศร้ามากกระเทยไม่ไหวเศร้าอีกแล้วอุ้ยกระเทยมากเลยแบบนี้ตลอดเวลา เหนื่อยนะ